สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงกับยายเพ็ญเด้อ
หัวอยู่ไหน
คุณพี่น้อง ลาบเนื้อ
เนี่ย
ผักสะเดาหวานหวาน ผักสะเดาหวานหวานจ้า
เอา เอา เอา
ทนไม่ไหวก็กินไปเลย ครับ คำใหญ่ๆ โตๆ บอกเขาผ่อนเสียงนั่นลงเนี่ย
ผ่อนลง ผ่อนเอา
นี่ ปิดมันซะเลย ปิดมันซะเลย ขยับดีนะ
แซ่บเลยพี่น้อง พี่น้อง ผักสะเดาหวานหวาน หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง
หัวเราะอะไร
หัวขวนไปกินข้าว
เอามาเดาอีก
เสียงผ่อนลงก็ได้ เจ้าของ
เปิดเบาๆ
มีเสียงแทรก
เปิดเบาๆ
มีเสียงแทรกพี่น้อง พ่อกับแม่เขาหยอกหลานลูกเขา
นั่งลง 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 นั่งลง
ก็เลยมีเสียงแทรกแซงแหน่จักหน่อย
หัว หัว หู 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 หัว
ดัง ดัง
เนี่ย ดังอยู่ไหน ดังแมบแมบ ดังแมบแมบ ไหนดังแมบแมบ นี่ดังแมบแมบ ดังแมบแมบ ไหนดัง ไหนดัง จมูก จมูก จมูกน้อยๆ นี่ จมูกน้อยๆ ไหน
มานั่งตรงนี้ลูก มานั่งตรงนี้ น้องปุณนี่
แค่หัวกับหูแค่นี้เหรอ น้องปุณอยู่ไหน น้องปุณอยู่ไหน โอ้ ไปละ ปุณมันไม่คุย แค่นี้แหละ
หูดเอาเลย โดนๆ กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันเลยแซ่บ เอ้า <laughs> อร่อย <laughs> อร่อย <laughs> หลานก็อยากเข้ากล้องนำ เอ้า เอ้า เอ้า
น้องปุณอยู่ไหน น้องปุณอยู่ไหน น้องปุณจ๊ะ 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 โอ้ย ย่างไปย่างมา กูมันผีล่องหน โอ้ แค่นี้แหละ แค่นี้นะ บ๊ายบาย
หิวข้าว เพิ่งแซ่บเลยบ่ปากบ่เว้า <laughs> กินอย่างเดียว พี่น้อง ผักกะเดาพอดี ความแซ่บ กินไปกินมาบ่ขมซ้ำมัน เทิงหลานน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> หลานน้อย
กินด้วย มา ป้อนแม่หน่อย อ้าม ยำ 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 คนนี้ใครนี่ คนนี้ คนใคร คนดูนี่ คน คนครับ คนครับ คุณนวัดครับ คุณนวัดครับ
ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง
ครับ
พ้อกันคลิปหน้า กำลังแซ่บพี่น้อง กำลังแซ่บ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
จ้า